สนับสนุนโดยค้นหาเบอร์มงคลเฉพาะคุณ เช็คเบอร์คุณได้เลยที่ dtac อยากมีเงินเก็บลองใช้สำรับการเงินนี้จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้ติดตามเรื่องของงานสภานะครับตอนนี้กำลังดำเนินการกันอยู่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชุมหารือแต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์นี้ขั้นตอนหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับสภายังมีเรื่องของงบประมาณประจำปี 2564 ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่คณะกรรมาธิการกำลังพิจารณาเพื่อที่จะปรับลดงบประมาณให้มันเกิดความเหมาะสมนะครับแต่ว่าท่ามกลางการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนี้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นดราม่าเพราะว่ามีการออกมาแฉ โดยอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ บอกว่างบประมาณที่มีการเสนอไปเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านการพิจารณาของปี 64 ถูกเรียก เงิน 5 ล้านบาท ที่หลายคนขนานนามว่าวิธีการแบบนี้รูปแบบแบบนี้เรียกกันว่าเป็นการตบทรัพย์กลางสภา แลกกับเงิน 5 ล้านบาทแลกกับงบประมาณที่จะต้องผ่านเดี๋ยววันนี้ติดตามกันว่ารายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไรแต่ว่าเริ่มต้นวันนี้ไปดูรายงานพิเศษนะครับเพราะว่านอกจากจะมีเรื่องของเงิน 5 ล้านบาทแล้วยังถูกระบุอย่างนี้ว่ากรมอื่นๆยังถูกเรียกรับเงินเช่นเดียวกันแล้วบางแห่งมากถึง10 ล้านบาทด้วยติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
กลายเป็นกระแสร้อนแรงขึ้นมาทันทีเมื่อนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแฉกลางที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการแผนบูรณาการชุดที่ 2 ว่าในกรรมาธิการมีคนเรียก 5 ล้านบาทเพื่อผ่านงบประมาณและยังมีกรมอื่นถูกเรียกเป็น 10 ล้านข้อมูลที่รายงานออกมาขณะนี้ยังถือว่าไม่เป็นทางการ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะข้อกล่าวหามีทั้งสสฝ่ายค้านและรัฐบาล ที่เชื่อกันว่าบางโครงการจะหักค่าหัวคิว 2% เบื้องต้นประธานรัฐสภาได้สั่งให้เลขาธิการสภาและกรรมาธิการกิจการสภาติดตามปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์จากหน่วยงานราชการในการจัดสรรงบประมาณปี 2564 เพื่อรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจน แต่ปัญหาของเรื่องนี้ประธานรัฐสภาระบุว่าอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลต้องออกมาขยายผลให้ชัดเจน หลังออกมาเปิดโปงแล้วก็ต้องร่วมมือและช่วยกันสกัดพฤติกรรมนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นปัญหาที่ตัวบุคคลมากกว่าที่จะเหมารวมทั้งระบบ หรือจะเรียกว่าเป็นกิจการโรงงานสภาตามข้อสังเกตถึงการกระทำที่เป็นกระบวนการในอนุกรรมาธิการ
แต่ผมคิดว่าเมื่อ ข้าราชการผู้ใหญ่ก็กล้าออกมาพูดเนี่ยก็ควรจะทำให้ ขยายผลออกไปว่าเรื่องจริงๆเป็นอย่างไรเผื่อสามารถสกัดหรือขจัด พฤติกรรมคนเหล่านี้ได้ครับ
เท่าที่คุณชวน มีประสบการณ์มาเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งไหม
มันเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาตัวบุคคล มันไม่ใช่ตัวของ ระบบหรือว่าตัวของสมาชิกทั้งหมดอันนี้ต้อง ให้โอกาสคนส่วนใหญ่ก็ด้วยว่าอย่าไปเหมาว่าทั้งหมดเป็นอย่างนั้นนะครับมันอาจจะเป็นพฤติกรรมตัวบุคคล ซึ่งถ้าหากว่าสามารถที่จะ เอาตัวมาชัดเจนได้ชนิดว่าอธิบดีสามารถที่จะออกชื่อได้เนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ส่วนรวมด้วย
และไม่ว่าจะเป็นปัญหาตบทรัพย์รีดไถหักหัวคิวหรือเรียกรับผลประโยชน์นายสันติพร้อมพัฒน์กล่าวย้ำว่าจะตรวจสอบจากประธานอนุกรรมาธิการทั้ง 8 คณะและพร้อมจะให้องค์กรหรือหน่วยงานอื่นทั้งปปช.ปปท.สตง.เข้ามาร่วมตรวจสอบด้วย
กรรมาธิการไม่ได้มีอำนาจที่จะไป สอบสวนหรือไปดำเนินการ ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าอำนาจทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในห้องใหญ่อยู่แล้วนะครับส่วนใครจะไปทำอะไรพูดอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่ามันเป็นการที่เขาไปคุยกันส่วนตัวหรืออะไรนะครับ ขณะนี้เรายังไม่ได้ข้อเท็จจริงเราจะมา พูดลงไป ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันคงไม่เหมาะไม่ควร
ทั้งนี้มีข้อมูลจากสสพรรคฝ่ายค้านเปิดเผยว่าพฤติกรรมสสเรียกรับผลประโยชน์จากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำและบาดาลมาจาก2โครงการในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือ 1 โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรใน 31 จังหวัดรวม 922 ล้านบาทและ 2 โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคและบริโภค 22 จังหวัดรวม 225 ล้านบาทและสาเหตุที่มีทั้งสสพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านรู้เห็นก็เพราะเกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณไว้สูงเกินจริงและเปิดช่องให้มีการต่อรองกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะโครงการที่จะดำเนินการในพื้นที่การเมืองทั้งแบบหักหัวคิวอย่างน้อย 2% และในแบบเรียกรับผลประโยชน์ภายหลังโดยสสที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการต่อรองก็มักจะเป็นสสในพรรคการเมืองที่มีตัวแทนนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ด้วยหรือเกือบจะเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นของกระทรวงนั้นๆ
ไม่รู้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นที่ถูกออกมาแฉ ว่ามีการตบทรัพย์กันแบบนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเพราะว่าไม่ได้มีรายละเอียดของหลักฐานอย่างชัดเจนแต่ว่าคำถามต่อไปคือถ้าหากว่ามีการตรวจสอบแล้วว่าเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าหลายท่านบอกว่าพอจะมีมูลอยู่นะครับถ้าเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นนี้การตบทรัพย์เกิดขึ้นครั้งแรกหรือว่าทำกันมาเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีมาในหลายยุคหลายสมัยแล้ววันนี้เรามีข้อมูลนะครับจากสสของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาแฉ แล้วก็อธิบายว่าวิธีการตบทรัพย์ในสภาเนี่ยเขามีการทำอย่างไรขณะเดียวกันก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากอนุกรรมาธิการแผนบูรณาการ2นะครับที่ออกมาระบุถึงขั้นตอนการตรวจสอบประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นครับ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับในฐานะอนุกรรมาธิการแผนบูรณาการ2นะครับออกมาเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้จะมีการยื่นหนังสือไปถึงนายชวนหลีกภัยประธานสภาขอให้ตรวจสอบกรณีที่อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยกล่าวอ้างว่าถูกอนุกรรมาธิการตบทรัพย์เรียกเงิน5ล้านบาท โดยให้ประธานสภาส่งเรื่องให้กับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.เป็นผู้ตรวจสอบนะครับเนื่องจากว่าทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแจ้งมาว่ามีพยานหลักฐานจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแล้วตอนนี้ครับ ทำให้กรณีที่เกิดขึ้นนี้จึงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าเรื่องดังกล่าวนี้มีมูลนะครับ ซึ่งจะเป็นอำนาจของสตง.ที่ต้องตรวจสอบก็ขอให้นายชวนเนี่ยส่งเรื่องนี้โดยเร็ว ทางนี้จากรายงานที่ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติได้รับเนี่ยนะครับพอจะทราบรายชื่อแล้วว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย2คน2ชื่อซึ่งเรื่องนี้เป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ที่ห้ามแปรยติงบประมาณเพื่อประโยชน์สส และกรรมาธิการไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็ตามนะครับมีบทลงโทษขั้นส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัดสิทธิทางการเมืองให้ชดใช้ค่าเสียหายภายในเวลา 20 ปีนะครับแล้วถ้าหากว่ารัฐมนตรีที่รู้ว่ามีการกระทำแบบนี้เกี่ยวกับการใช้งบประมาณโดยมิชอบเนี่ยแต่ไม่ได้มีการยับยั้งและไม่ได้ทำเป็นหนังสือโต้แย้งคัดค้านก็ถือว่ามีความผิดด้วยเช่นเดียวกัน
มันหลายเรื่องฮะ นักการเมืองที่เป็นผู้รับเหมาเองก็มีก็อยากได้งาน นะครับสสนี่เขาไม่ได้ห้ามทำกิจการนะ เขาห้ามรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสสอาจจะมีธุรกิจในครอบครัวอะไรที่เป็นการรับเหมานะครับเป็นการสร้างทางเป็นอะไรเนี่ยเพราะพวกนี้หลายคนจะสังเกตไหมบัญชีทรัพย์สินมีรถบรรทุก เห็นไหมฮะพวกนี้ทำงาน เพราะนั้นเขาก็ต้องการงานหลวงเนี่ยเพราะงานหลวงเนี่ยมันส่วนใหญ่มันมีการ mark up มีการบวกเพิ่ม แล้วก็เวลาส่งมอบงานมันก็เจรจาการตรวจรับจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยตรวจลดสเปคลงไป
ขณะที่สสอุตรดิตถ์ของพรรคเพื่อไทยนายสรัญวุฒิสรัญเกต นายสรานุชเป็นหนึ่งในอนุกรรมาธิการแผนงานบูรณาการ2นะครับก็เปิดเผยถึงวิธีการตบทรัพย์ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ว่าปกติแล้วทั่วไปแล้ววิธีการตบทรัพย์เขามีด้วยกันอยู่2วิธีวิธีแรกเนี่ยเขาจะมีการล็อบบี้กันตั้งแต่ยังไม่ถึงขั้นตอนการประชุมเลยนะครับมีการเรียกหน่วยงานราชการเนี่ยมาพูดคุยแล้วถ้าหากว่าไม่คุยด้วยเขาก็จะไปไล่บี้กันในที่ประชุมเขาบอกว่าไล่บี้กันจนเหนื่อยครับวิธีการแรกนี้ ถัดมาวิธีการที่2ถ้าหากว่ารายใดที่ไม่ได้มีการเรียกคุยก็จะมีการซักถามหรือว่าไล่บี้ในที่ประชุมแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนอีกคนนึงมาสะกิดข้าราชการว่าให้ไปคุยกันนอกห้องประชุมแล้วก็ไม่รู้ล่ะฮะว่านอกห้องประชุมคุยอะไรกันแต่เชื่อได้ว่า จะมีการตกลงรายละเอียดต่างๆและทีนี้ถ้าหากว่ารับข้อตกลงตามที่ต้องการ หลังจากนั้นกลับเข้ามาในห้องประชุมงบประมาณก็จะผ่านทันที นายสราวุธย้ำบอกว่านี่คือวิธีการตบทรัพย์แต่ที่เหนือกว่านั้นคือยังไม่ทันประชุมเลยแต่มีการเรียกหน่วยงานมาคุยกันก่อน แล้วก็ปีนี้จะให้ความร่วมมือหรือไม่ถามเลยอย่างชัดเจนถ้าให้ความร่วมมือดีพอถึงวันประชุมพิจารณางบประมาณทุกอย่างราบรื่นตัดงบน้อยหรือแทบจะไม่ตัดเลย แต่ถ้าหากว่ารายใดไม่มีข้อตกลงพิเศษตรงนี้ก็อย่างที่ว่าครับก็จะไล่บี้กันไปบอกว่าที่ชี้แจงรายละเอียดต่างๆมาตาม งบประมาณต้องใช้ตามนโยบายต่างๆที่วางมาเนี่ยมันยังไม่พอต้องมีข้อมูลมากกว่านี้ปรากฏว่ามีคนทำแบบนี้เยอะแล้วคุณสรานุชบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นหน้าเก่าๆทำให้หน่วยงานต่างๆอาจจะไม่ได้เงินที่จำเป็นในการทำงานตามนโยบายที่วางไว้ต้องมาเสียเบี้ยบ้ายรายทางแบบนี้ให้กับคนพวกนี้ครับ ขยับมาดูที่กรรมาธิการพิจารณาร่างพรบงบประมาณชุดใหญ่เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็เตรียมที่จะดำเนินการเรื่องของประเด็นดราม่าตบทรัพย์5ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีการออกกฎ5ข้อเพื่อบังคับใช้ให้ปฏิบัติตามครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดใหญ่เนี่ยเขาประชุมกันแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาอย่างนี้ครับว่าให้อนุกรรมาธิการแผนบูรณาการที่2ไปจัดทำรายงานข้อเท็จจริงมานะครับและเสนอต่อที่ประชุมภายใน3วันเพื่อหาข้อสรุปกันแล้วก็ส่งไปถึงประธานสภาเพื่อพิจารณาว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้ตามความเหมาะสมนอกจากนี้ยังมีการกำหนดแนวทางเพิ่มเติมในการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการทั้ง8คณะที่พิจารณางบประมาณกันอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือกฎเหล็ก5ข้อที่เพิ่มเติมเข้ามา 1 หากมีปัญหาในการพิจารณางบให้ทำรายงานเสนอต่อคณะกรรมาธิการ 2 ให้เข้มงวดในการกำหนดบุคคลที่สามารถเข้าร่วมประชุมเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น 3 ให้ดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่คณะกรรมาธิการมอบหมายให้อย่างเคร่งครัดและ 4 พิจารณางบตามบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนอกเหนือจากข้อบังคับไม่ได้และสุดท้ายข้อที่ 5 การพิจารณางบจะต้องพิจารณากันในห้องประชุมเท่านั้นห้ามไปลับหลังห้ามไปติดต่อหารือกันเป็นการส่วนตัว นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทีนี้กรณีของข้อมูลที่ถูกเอามาแฉก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันมากนักแต่ว่ามีการยืนยันจากปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติว่าตอนนี้มีการส่งข้อมูลลับๆให้แล้วครับ เรียกว่าพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคลิปหรือว่าข้อมูลในการแฉมีจริงหรือไม่แต่ว่านายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติยืนยันว่านายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยทำเอกสารลับรายงานมาให้ตอนนี้อยู่ระหว่างเสนอให้กับรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เสนอต่อสภาต่อไปรวมไปถึงให้ข้อมูลเหล่านี้กับทางคณะกรรมาธิการชุดใหญ่ด้วยครับ
คลิปลับพี่ไม่เห็น
ไม่มีในรายงาน
พี่ไม่เห็นนะคือจะมีหรือเปล่าแต่ในรายงานก็พูดถึงมีการสนทนากันอยู่แต่เขาจะอัดเทปหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ว่าไปอาจจะเป็นหลักฐานซึ่งอธิบดีต้องไปรับผิดชอบตรงนี้เองครับ ครับ
คือไม่ได้ระบุไว้ในรายงาน
ก็อาจจะมี
นอกจากนี้นะครับยังระบุว่านายศักดาต้องรับผิดชอบพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่างๆที่ออกมาแฉออกมาพูดออกมาบอกทุกอย่างต้องกระจ่างต่อสังคมขณะที่เมื่อวานนี้อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่กรมนะครับเจ้าหน้าที่กรมเนี่ยแจ้งว่าติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดหลายวัน เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายสั้นๆที่สถานการณ์โควิด -19 กับการรายงานของศบควันนี้ครับ วันนี้ศบครายงานเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 5 รายนะครับเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศจากสหรัฐ 1 ราย อินเดีย 1 ราย และอียิปต์ 3 ราย ทั้งหมดอยู่ใน state quarantine ทำให้ตัวเลขวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อสะสมใน 3,356 ราย วันนี้หายป่วยเพิ่ม 6 ราย เท่ากับว่าหายป่วยสะสมอยู่ที่ 3,169 ราย รักษาตัวอยู่ 129 ราย ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมไม่มีนะครับไม่มีเพิ่มเติมยังคงที่อยู่ที่ 58 ราย สถานการณ์โควิด -19 ก็ยังคงจะต้องจับตาแล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ 2 วันที่ผ่านมาตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์แต่ว่าวันนี้ก็กลับมีถึง 5 ราย แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเช่นเคยนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ